สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟก็จะพาทุกคนนะคะ ไปร่องแก่งที่แก่งกื๊ดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จ้า ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครที่มาแก่งกื๊ดนะคะ มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ นั่นก็คือร่องแพชื่นชมธรรมชาตินะคะ หรือร่องแก่งนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะล่องแก่งนะคะ เราก็ต้อง safety โดยการใส่หมวกกันกระแทกและก็มีชูชีพนะคะ และที่สำคัญก็ต้องมีคนนำทางอีกหนึ่งคนค่ะ หากมีเด็กน้อยนะคะ ควรมีผู้ปกครองให้การดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าบางจุดนะคะก็จะมีน้ำที่แรงค่อนข้างพอสมควรค่ะ มาเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราเลือกของค่ำปั้นนะคะ เป็นแพที่บริการค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ร่องแพชมธรรมชาตินะคะ ท่านละ 300 บาทเองจ้า 4 คนก็ราคา 1,200 บาทจ้ะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสนุกมากๆ สนุกสุดๆ ใครที่มานะคะ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวจ้า วันนี้นะคะกิฟก็มา Riview ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ระหว่างทางนะคะก็จะเจอคนเล่นน้ำนะคะ มีเด็กทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องระวังเรือโดนเด็กๆเขาด้วยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อแพนะคะ เรามีเบอร์ติดต่อไว้ตามที่ในรูปเลยค่ะ สามารถโทรไปจองก่อนได้นะคะ